Part ที่แล้วนะครับเราได้เข้าชิงนะครับทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ เอฟ เอ ครับนะครับคุณผู้ชมใน part นี้ครับคุณผู้ชมเราก็จะมาลุยกันต่อเลยนะครับผมในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็นัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับก็จะเป็นไงก็ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ FC 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United part ที่สิบสี่ แล้วนะครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะครับและก่อนที่ไปรับชมฮะลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง Subscribe พาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมกันมากนะที่ติดตามกันมาตอนนี้ฮะ สองหมื่นสี่พันสองร้อย sub แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมช่วยกันกด sub พาผมไปที่ สองหมื่นห้าพัน ก่อนกันละกันนะครับตารางคะแนนตอนนี้นะครับผมแมนยูฮะมีเจ็ดสิบห้าแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับผมก็แข่งมากกว่าหนึ่งเกมนะครับก็เกมนี้นะครับผมถ้าเราชนะก็ถือว่าเราจะเป็นแชมป์ไปเลยเพราะจะเป็นที่เจ็ดสิบแปดแต้มนะครับผมและต่อให้เหลือสองเกมเราแพ้ทั้งหมดนะครับก็ทางด้านของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก็ตามไม่ทันอยู่ดีนะครับผมเพราะได้อีกหกคะแนนก็จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแต้มเท่านั้นฉะนั้นเกมเนี้ยเราต้องชนะเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับไปครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าถือว่าเป็นโชคดีที่เราได้เจอบอร์นมัธด้วยนะครับไม่เจอทีมแข่งนะครับก่อนเกมนะครับคุณผู้ชมบอร์นมัธมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย ครับกองหน้าเป็นอูโน่นะครับกองกลางตัวรุกฟิลิปครับกองกลางตัวรับมีอดัมกับคุกนะครับปีกขวาบรูคปีกซ้ายเป็นดันโก้ครับกองหลังครับผมฮุเซนจับคู่กับโตลอยครับผมแบ็คขวาอาราโคแบ็คซ้ายเป็นเคอร์เคสและโกเป็นพอลเซนนะครับผมห้าเกมล่าสุดครับเสมอสามแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ Tactical Preset มาแบบ Kick and Rush นะครับผมมีแค่ Key Defense ครับผมพอลเซนอาราโคแล้วก็โตลอยนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมนักเตะของเราในวันนี้นี่น่าจะต้องเปลี่ยนกันเยอะเลยนะครับมาตาเดลิกครับผมเอาลิซันโดมาติเนสโยโรครับผมแทนวารานครับผมแล้วก็สลับข้างกันครับลูกชอเหนื่อยเอาเดียโก้ดาโลลงนะครับผมแล้วก็ อูกาเต้วันนี้ผมขออนุญาตใช้คาเซมิโร่แล้วกันครับผมโคพาเมอร์ก็ต้องใช้ก่อนครับ แล้วก็แรดฟอร์ดเหนื่อยครับผมก็ต้องเป็นส่วนของเมสันกรีนวูดครับแล้วก็สลับกับทางด้านของอาริฮันโดกานาโชครับเช่นเคยครับ มาครับคุณผู้ชม
An entire season of hard work has led up to today, and a win will see them lift the trophy.
ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ด้วยนะ ครับผมเกมนี้ ฮะจะวัดแชมป์พรีเมียร์ ลีกครับคุณผู้ชม
But ninety minutes separate them from glory, and of course, a difficult opponent.
ถ้าเรา ชนะก็คือ จบฮะพรีเมียร์ลีก ไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ
Keep it right here for live coverage On E A T V.
พาเมอร์ตบลงมาต่อบอลมาที่กานาโชกาโชอยู่ที่มองหาพี่โดแล้วบอลอยู่นี่พี่โดโขกทักทายไปหน่อยก็ไม่ได้ครับผม เบนันกู ไหลมาต่อครับผมจังหวะนี้ก็เสียบไปเลยแล้วก็ยิงได้นะเดกาเซฟไว้ได้สวยครับ คาเซมิโร่ครับโคพาเมอร์แล้วก็แทงมาต่อจากนี้ครับบอลมาที่กานาโชยิงก็ไม่ได้ครับผม โอ้โห อ่าแล้วบอลนี้มาต่อโคพาเมอร์ครับกานาโชอีกทีกานาโชนี้ดึงดึงหลบเข้ามาแล้วก็ยิงอีกทีลูกนี้ก็โอ้โหชนเสาครับ พี่โดจุดเดียวไงครับพี่โดจ่ายลงมาต่อครับบอลมาให้ที่ดาโล ดาโลจุดเดียวไงฮะตบมาต่อแล้วเมสันกินวูดไม่ใช่ครับบอลมาที่ด้านของดาโลอีกที แล้วมาถึงจังหวะนี้โคพาเมอร์พาเมอร์พาเมอร์ดึงเข้ามาพาเมอร์ดึงเข้ามาจุดนี้ดึงเข้ามาแล้วตบมาต่อบอลพี่โดยิงลูกนี้ก็ฉลับแต่ชนเสาแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยผมล้ำหน้า บอลมาที่กานาโชครับ ไหลมาถึงจุดนี้บอลมาที่โคพาเมอร์ยิงลูกนี้ก็โอ้โหยังเซฟไปได้ครับผม คืนมาครับบอลมาต่อให้ที่โคพาเมอร์ หาช่องหน่อยแล้วก็แทงมาต่อได้ได้อยู่ครับกานาโชเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับผมอาเดฮันโดกานาโช มาแล้ว
That could turn out to be. They've just got to defend well now.
โอ้โหนี่ครับบอลจะเรียกผมดูว่าโคพาเมอร์ดึงมาแล้วมาที่บูโน่แล้วแทงมาต่อนี้กานาโชครับผม
And then
เรียบร้อยสวยงาม
in the end, that's a good goal.
ขึ้นมาต่อที่กานาโชไม่มีใครวิ่งหาช่องหน่อยหรือไงครับ โอ้แล้วบอลนี้โดนเสียบครับผมอ่าครับแล้วบอลตัวนี้ครับผมเป็นพี่โดครับผมที่จะเป็นคนจัดการลูกนี้ครับ พี่โดบอกขอลองยิงโค้งๆแบบนี้ดูแล้วกันครับจังหวะนี้ ไปฮะพี่โดยิงเกือบเต็มหลอดครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้ก็โค้งก็โอ้โหชนเสาอีกเฮีย แล้วบอลนี้เปิดมาต่อแล้วพี่โดโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห มาครับผมหลังจากยิงเมื่อกี้ชนเสาไปพี่โดแกจัดให้ครับ
Well, look at the celebration. They
สวยงาม
still a job to do, but surely they won't throw it away from this position.
โอ้นี่ครับบอลโจยนี้ครับผมเปิดมาแล้วก็พี่โดบอกว่าขอโทษแล้วกันลูกเมื่อกี้ฮะลูกนี้ก็เลยจัดให้ครับ
Fairly simple finish. Certainly not much the goalkeeper can do about that.
คาเซจ่ายมาต่อนนี้ครับมาที่มาสราอุย มาสราอุยฮะเจ้านี้เอาไงครับวิ่งเข้ากรอบมาเจ้านี้จ่ายมาแล้วดึงมาต่อบอลมาที่ดักกินวุฒยิงซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห บอลมาที่ด้านของเซเมนโยครับ ไหลมาต่อนนี้ตัดได้สวยแล้วบอลแทงมาต่อคริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยครับผมโอ้โห สามศูนย์ เดือดเดือดครับเกมนี้
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
โอ้นี่ครับบอลจะได้ดูครับผม
He looked so confident, didn't he?
พีโดครับมาอยู่เนี่ยยิงไปลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วผมเสาแรก
That's a cool finish.
นี่ครับเรียบร้อยครับ ม้วนมาก่อนเลยครับผมบอลจังหวะนี้ไปอะไปไหนอะ บอลมาต่อที่สกอตสกอตไหลมาต่อที่วานเดอร์สันโอ้แล้วลูกนี้ต้องยอมโดนแล้วครับไม่ได้จริงๆครับ
Pulled one back, but perhaps a bit too late in this contest. They haven't been at the races this evening.
โอ้นี่ครับบอลทีนี้ดูครับผมโยโร่ฮะดันวิ่งขึ้นมาพอดีครับ
You have to ask, where's the defending?
เรียบร้อยเลยครับต้องยอมโดนไปครับ
The keeper is completely exposed, but he still has to...
และก็หมดเวลาครับผ
And the referee has blown for full time.
ม
It's official now.
แมนเช สเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเป็นแชมป์ไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม
It is. It goes into the history books as an away day to remember.
วู้ เรียบร้อยครับผม
They've won the league.
Well, they've worked so hard over the course of the season.
เป็นที่หนึ่งของลีกครับผมชนะ
It really has been a fantastic effort.
เฉย
They do deserve to be the champions, no doubt about that.
ได้ถ้วยแบบงงๆ สถิติของเกมนี้ผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิง สิบสอง ครั้งได้มา สาม ลูกนะครับส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสาม ครั้ง แท็กเกิล สามสิบเอ็ด ครั้งชนะไป แปด ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมและเกมถัดไปครับผมจะเจอกับอาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาครับ
Well, thank you for joining us.
มาครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด
Not that you'd be anywhere else today.
แชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอ้โหแล้วดาโลขึ้น
The countdown's over
แบบนี้มึงไม่อายบ้าง ไงวะ
and we're all set for the start. My name's Guy Mowbray, with Sue Smith alongside me to give the professional's eye view on what will hopefully be a memorable F A Cup final.
เอาละครับคุณผู้ชมไปฮะ เตรียมตัวครับผมอยู่กันที่เวมบลีย์ครับผมนัด ชิงชนะเลิศครับ
Here's how Manchester United line up.
เอาครับ แมนยูมาแผนสี่สามสามเช่น เคยนะครับผมคุณผู้
David De Gea stands between the posts.
ชม
Matthijs de Ligt starts alongside Rafael Varane as centre-backs, and leading the attack is Cristiano Ronaldo. This is how Arsenal line up.
ฝั่งตรงข้ามก็ สี่สามสาม ครับ ผมกองหน้าใครฮาแวร์ตซาก้าทอซากองกลางโอเดกาดนะครับ
Merino plays alongside Martin Odegaard in central midfield, and they go with
ผม ไม่ทันอีกแล้ว ครับ
King in attack.
โอเดกาดเมริโนดิแคนไรครับหลังเป็นเทียนี่ทิมเบอร์ซาลิบาไว้ครับผมโกเป็นดาวิดรายานะครับ ไปฮะเตรียมตัวเลยดีกว่าครับ บอลมาที่มาคาแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดมองดึงแล้วก็แทงมาต่อเลยครับบอลมาต่อให้ที่ลูกชอลูกชอสปินมาอ้าจนลูกชอหลุดมาได้และลูกชอยุดตบมาต่อพี่โดยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นาทีแรกเท่านั้นเองครับผม เตรียมตัวโอ้โห เอาดิวะเจอสวนมาครั้งแรกหลอนไปเลย
Take
นี่ครับวันนี้ลูกชอครับผมวิ่งมาแล้วก็ดูว่าผมตบมาต่อแต่วันนี้พี่โดรออยู่แล้วครับโอ้โห
The movement is good to get on the end of it.
เรียบร้อย ครับ
A simple finish in the end.
ลูกชอมาอีกแล้วผมจังหวะนี้ลูกชอ skill มาก่อนแล้วก็ดึงมาต่อให้ที่พี่โดพี่โดไหลมาต่อนี้ครับบอลมาที่กาโชกาโชลงมาถึงจังหวะนี้ครับบอลนี่มาซาอุยมาซาอุยตกมาต่อแล้วก็โอ้โหบอลจะดิชั่นแลบครับผมไม่ได้ ย้อนมาต่อเลยครับบอลมาให้ที่วารัน ลูกชอ มาถึงมาทันเดเล็กก็แทงมาต่อเอาบูโน่หลุดจนนี้บูโน่ยิงเรียบร้อยเลยครับล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำครับโอ้โห สองศูนย์ครับ เอาแล้วอาร์เซนอล อาร์เซนอลหลอน
Well, if we look at this again, it shows great vision and awareness to bring the ball through.
โอ้เนี่ยบอลที่แทง มาแล้วครับบูโน่ บอกเสร็จกูเลยครับผม ลูกนี้
And what a strike from Fernandes.
โอ้เรียบร้อยเลย ครับ
Just gets his head over the ball and...
มาที่ทอซาแล้วทอซาสปินมาแล้วเจ้านี้ ทอซาเจ้านี้เอาไงลงมาก่อนบอลมาที่ทอซาแล้วทอซามาแล้วทอซามาแล้วเจ้านี้ทอซาปัดลูกนี้ก็เดกาเซฟไว้ได้ครับ กาโชตัวนี้โดนตัดไปฮะ ทอซา ทอซาโยนข้ามมาเจ้านี้ครับบอลมาถึงเจ้านี้ใครฮาแวดยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ยโดนจนได้ ชิบหาย
Well, here's the replay.
โอ้นี่ครับบอลเจนนี้โยนมาครับผมแล้วใครฮาแวดครับมาแล้วก็ดูว่ามุมแบบนี้ครับ
Running strike.
โอ้แกฟาดบอลเข้าสามเหลี่ยมไปเลยฮะโอ้โห
Goes for power. Was never in doubt.
เหลือกิน
He just...
บอลมาต่อที่แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดยกมาต่ออ้าอ้าวพี่โดพี่โดเจนนี้เอาคืนได้เลยหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นไงยิงมายิงกลับไม่โกงครับผม มา ไอ้เอ้ย จังหวะโยนแบบนี้นี่แม่งดีจริงๆครับ
Well, we
นี่ฮะโยนมาแล้วจังหวะแม่งสุดท้ายแม่งจะได้จริงๆฮะ
He makes great contact with the ball, and the goalkeeper just watches it fly past him.
ไหลมาต่อที่โอกาเต้ครับโอกาเต้มาต่อจากนี้ครับบอลมาที่การาโชแล้วแทงมาถึงจังหวะนี้ครับผม มาสลาอุยไม่มีใครลองปั่นดูแล้วกันนะจังหวะนี้มาสลาอุยลองปั่นดูก็เอ้าโห เลยไปเลยครับไกล บอลไหลมาถึงจังหวะนี้ลูกชอ
Intensity and quality,
ลูกชอแทงมาต่อครับ มาฮะ
no need to bring
มาคาแดนฟอร์ดสปินมาก่อนจังหวะนี้แล้วก็ดึงดึงจังหวะนี้แล้วก็ยิงตรงนี้เซฟได้ครับผมแล้วก็โอ้โหโดนหัวทิ้งออกมาก่อนครับบอลเข้าทางที่มาสลาอุย ไหลมาที่การาโชมาถึงโคพาเมอร์อยู่นี้ยิงไม่ได้เอาเข้าทางพี่โดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหบอลเข้าทางอ่ะสี่หนึ่งอ่ะ อะไรครับเนี่ยอยู่ๆบอลไหลประตูไหลอะไรกันเนี่ย โอ้นี่ครับบอลเจอนี้ดูครับพลิกมาต่อแล้วก็
Well, here we can it's a really cool finish.
บอลมันเข้าทางพอดีครับเหลือเชื่อ
Overthink made his mind up and slotted it home.
ดวงจะได้แชมป์ครับ โอ้โหแล้วพี่โดแฮตทริกไปเลย ไหลมาต่อนี้โอเดกาตัดได้บอลมาที่ทอซาไหลมาที่ไคฮาเวตครับฮาเวตปั่นลูกนี้ก็เดกาโอ้ต้องปัดทิ้งก่อนครับโอ้ มาคัดแรดฟอร์ดครับ เอาชิบหายอะซาก้ามาต่อที่ไคฮาเวต ฮาเวตตัวนี้ไหลมาต่อแล้วก็โอเดกาโอเดกายิงลูกนี้เรียบร้อยไอ้เหี้ยหลุดมา โอ้ยต้องสมควรโดนครับ
Well, here's
โอ้เนี่ยบอลจุดนี้ครับผมทางด้านของเดลิทดันไปไล่ที่ฮาวเวิร์ดแล้วก็หลุดมาจังหวะนี้ครับผมโอเดกาดปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
What a finish from Odegaard.
บอลมาที่แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดแทงมาต่อเลยครับและบอลนี้มองหาพี่โด มองหาพี่โดนี้เปิดมาต่อคริสเตียโนโรนัลโดโคก็โอ้โหชนคานโอ้โห บอลมาที่ไวครับ ไวตบมาต่อที่ซาก้า ซาก้าเปิดมาตอนนี้แล้วโขกมาลูกแม่นเรียบร้อยไอ้เหี้ยตามมาแล้ว โอ้โหผมกดเปลี่ยนตัวแต่บอลมันไม่ออกครับ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมบูกาโยซาก้าเปิดมาแล้วก็ โอ้ลุกแม่นมาแรงแมนยูหมดแล้วจริงๆครับผมดีนะเรายิงตุนไปแล้วเยอะครับ โอ้เกือบไปอะ โอ้ และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหแมนยูชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์ สี่สาม ครับ
They can put the trophy.
โอ้ยเกือบตาย วู้
Yeah, you've got to
เอาแล้วผมถ้วยแรกครับมาแล้วครับผม
It's about performing in those big pressure moments, and that's exactly what they did.
เย้
They thoroughly deserve this.
Disappointment on one side is mirrored by wonderful scenes of celebration. All those tired legs are forgotten now.
Oh, you've got to enjoy every
ไปครับรับแชมป์กันครับผม
take it all in because it's going to pass so quickly.
ไปครับคุณผู้ชมภาพเดิมเลยครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมต่อให้ภาคใหม่แล้วแต่ก็ไม่คิดจะทำใหม่ครับ
Receive their
และก็ขายราคาเต็มด้วยครับผมสำหรับ fc ยี่สิบห้า แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยภาพบั๊กอีกแล้ว
All worthwhile for moments like this.
อ่าอย่างน้อยอย่างหนึ่งก็คือถ้วยไม่ลอยแล้วครับผมคุณผู้ชม
through the heads of all of these
เอาครับเตรียมตัวฮะเตรียมตัว
And now the big moment.
โอ้
The trophy lifts itself.
เย่ วู้
Oh, just listen to that atmosphere.
มาแล้วครับคุณผู้ชมถ้วยแรก
How much the players are enjoying it.
One more time. I really don't think they want this moment to end. This is why they play the game.
เอาละครับคุณผู้ชมเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมอยู่กันในศึกยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศครับผมเจอกับปอร์โต้นะครับก่อนเกมในวันนี้นะผมทางด้านของปอร์โต้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย กองหน้าเป็นนาวาโร่ครับกองกลางตัวรุกเป็นเปเป้ครับผมตัวรับวาเลล่าจับคู่กับนิโก้ครับปีกขวาฟานโก้ปีกซ้ายเจเลโน่และกองหลังครับผมดาโลจับคู่กับนูเน่นนะครับโอ้โหชื่ออ่านอย่างยากเลยครับแบ็คขวาเจามาริโอแบ็คซ้ายเวนเดลและโกเป็นซามูเอลนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับคุณผู้ชม Tactical Preset มาแบบ wing play นะครับผมเล่นออกปีกนะครับ Key Defense จะเป็นวินเดลกับวาเลล่าครับ Key Attack ก็จะเป็นเปเป้กับนิโก้นะครับผมและในส่วนนักเตะของเรานะครับมีหลายคนที่ต้องเปลี่ยนเลยครับผม วารานครับเอาลิซันโดมาติเนสเข้านะครับผมแล้วก็เดลิทนะครับผมต้องใช้เดลิทไปก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโยโรเข้ามาแล้วกันนะครับแรดฟอร์ดเหนื่อยเกมนี้ต้องใช้เมสันกินวูดแล้วครับ แล้วก็สลับกับกานาโชเช่นเคยนะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายอย่างลุคชอก็ต้องเป็นเดียโก้ดาโลนะครับ ทางขวามาสลาอุยก็เอาตามนี้ไปก่อนละกันนะครับผมว่ายังไงก็ทุกคนก็ช่วยๆกันก่อนละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผลนะในวันนี้ครับ เอาละครับคุณ ผู้ชมเตรียมตัวครับผม
This is when things get real in the Europa League.
เกมนี้เดี๋ยว เราไปลุยกันเลยดี กว่านะครับผม
It is time for the final, and there can be only one winner.
สำหรับนัดชิงชนะ เลิศครับ ไปครับพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม
Who's it going to be?
let's go เตรียมลุย ไปครับ
Stay tuned to defensively.
ไปครับบอลมาต่อที่บรูโน่ ฟ ร์นันด์ครับแทงมาถึงกานา
And a look at the starting lineup for Porto.
โช กาโชมองครับ มองจังหวะนี้แล้วก็แทงตรงมาตรงๆบอลมาถึงพิโดพิโดดึงมาต่อจังหวะนี้แล้วก็ยัดเสาแรกไปเลยเรียบร้อยครับผมโอเคครับพิโดมาแล้วครับเตรียมตัว
Plenty of
สู้ เอาว่า โอ้เนี่ยบอลจากนี้ผมแทงมาต่อแล้วก็
Transition.
หลบมาจากนี้ครับผมแล้วก็ซัดขวาลูกนี้พี่โดจัดให้ฮะ คมๆ
Look so easy, as he so often does.
สวยงามครับ
It's a lovely goal.
ลูกแรกมาแล้ว บอลนี้เอาไงมาตราอุยวิ่งตามมาครับเปเป้เหมือนจะเร็วกว่าครับ แล้วบอลคืนมาต่อที่กาเลโนกาเลโนตัวนี้ยิงลูกนี้ได้แกเซฟไปได้ครับ มาตราอุยยกมาต่อเจ้านี้เห็นอยู่เห็นกานาโชอยู่เจ้านี้มาครับ บอลมาที่อาเรนโดกานาโชกาโชวิ่งมาแล้วกาโชวิ่งมาแล้วเจ้านี้แล้วก็ตบมาต่อแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับผมคาร์ดิโอบอลนี้เปิดมาต่อก็มาไว้ได้ครับบอลไปที่กินวุฒกินวุฒแทงมาต่อนี้พี่โดพี่โดจังหวะนี้โดนเบียดแล้วก็จังหวะนี้ยังได้อยู่แต่บอลฉลับแล้วก็โอ้โหฝั่งตรงข้ามดีเตะทิ้งให้ครับ แล้วบอลนี้เปิดมามาตายเดลิโคกเรียบร้อยครับผมโอ้โหสองศูนย์วู้ฮู้ งดงาม โอ้นี่ครับบอลเจอเดียวผมบูโน่เปิดบอลย้อยมาจากนี้ครับเดลิสบอกรออยู่แล้วไม่ต้องโดดสูงมากบอลลงหัวพอดีครับ นี่ฮะโป้งเดียวเท่านั้นครับ เรียบร้อย เคยมาต่อให้ที่ด้านของดาโลเจ้านี้โมโหพี่โดตัดได้ไปครับแล้วพี่โดมาแล้วแล้วพี่โดมาแล้วเจ้านี้พี่โดดึงแล้วขึ้นมาก่อนแล้วไหลมาต่อนี้แล้วยิงเรียบร้อยไปคมมาโอ้โหนั่นตรงตัวครับโล่งๆปะทะโล่งๆยิงตรงตัวแล้วบอลมาต่อนี้กินวูดครับกินวูดดึงดึงมาเจ้านี้ดึงมาต่อแล้วก็ตบมาต่อบอลไปที่พี่โดพี่โดเจ้านี้มีช่องยัดไปเลยก็เรียบร้อยผมโอ้โหสามศูนย์โอ้โห โอ้พี่โดแกจัดให้จริงๆครับผมนัดที่แล้วก็แฮตทริกครับ โอ้เนี่ยบอลจากนี้ครับกินวูดครับผมดึงแล้วมาให้พี่โดแล้วดูพี่โดมีช่องนิดเดียวแกเอาเลยครับ
Quicker, deal with the danger and show more urgency.
โอ้เรียบร้อยอะคมเกินคมกริบ
None of and that's the result.
กาเลโนกาเลโนตัวนี้ไหลมาต่อครับต้องไหลขึ้นบนหรือเปล่า แล้วบอลนี้หนีมาเองหนีมาเองตัวนี้โดนเข้าแล้วเข้ากลางมาตัวนี้ก็โอเคยังป้องกันดังได้ครับ บอลนี้เปิดมาผมเสร็จ บอลมาที่พี่โดครับพี่โดพลิกมา แล้วพี่โดมองพี่โดมองอยู่นี้ก่อนจะยกมาเบาๆครับบอลมาที่เมสันกินวูดแล้วกินวูดเปิดมาต่อแล้วก็โค้งนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหโคพาเมอร์สี่ศูนย์ครับ โอ้ยแชมป์ใบที่สองว่ะแชมป์ใบที่สอง โอ้นี่ครับบอลจะนี้ยกมาต่อแล้วก็กินวูดเห็นโคพาเมอร์มาพอดีครับจังหวะนี้มาแล้วก็
It's a great goal.
โคพาเมอร์วอลเล่ยัดไปเลยก็เรียบร้อย และโยนข้ามมาครับบอลมาต่อถึงเจ้าหน้าวันนี้กาเลโน แล้วก็แทงมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเปเป้ เปเป้เข้ากลางมาบอลมาต่อที่นาวาโรนาวาโรแทงมาต่อจังหวะนี้โดนแล้วลูกนี้กูว่าแล้วฮะ แม่งเอ๋ยปล่อยหลุดอีกแล้ว โอ้นี่ครับบอลเจอนี้ครับผม ดันมาปล่อยหลุดก็เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ยิงโดยไม่ต้องจับเลยครับ
For a comfortable finish.
เข้ากลางมาครับบอลมาต่อที่นาวาโร แล้วตบมาต่อจากนี้แล้วก็โดนแล้วล่ะลูกนี้โอ้โหยังกันไว้ได้ครับผม แล้วบอลมาต่อที่เจ้ามาริโอจังหวะนี้ต้องเข้า ต้องเข้าวะจังหวะนี้ต้องเข้า ไม่เข้าโดนไม่เข้าโดน และยิงลูกนี้ก็โอเคฮะเฉียดออกข้างไป บอลมาต่อที่บ้านบูโน่ฟนานครับมาต่อที่การโชว์พลิกแล้วไปครับผมจังหวะนี้ไปฮะจังหวะนี้ดาโล อ่าแล้วแบ็คดังดาโลจังหวะนี้เอาไงดึงมาก่อนแล้วก็ไหลมาต่อพี่โดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหแฮตทริกอีกแล้ว สุดจัด โอ้โหเนี่ยบอลเยจากดาโลมาพอดีครับบอลเข้าขาแล้วก็พี่โดแกซัดเลยครับลูกนี้
Shows a lot of composure to finish it off.
โอ้ โหสวยงาม สุด
That's a good goal.
ๆบอลคืนมาต่อที่อีวานเจม อีวานเจมแต่วันนี้มาถึงเปเป้ เปเป้ดึงนิดนึงแล้วก็จ่ายมาต่อแล้วบอลมาที่หน้าของดาโลยิงลูกนี้ในการเซฟได้ครับ บอลมาที่กานาโชครับ กานาโชตัวนี้มองหาอยู่มองหาตัววิ่งอยู่ได้อยู่ครับบอลไหลมาต่อตัวนี้ครับบอลมาที่หน้าของพาเมอร์พาเมอร์ยกมาต่อนี้ลาสมุสฮอยลุนโอ้โหเซฟได้แล้วก็โอ้โหจะซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วบอลจ่ายมาต่ออีกทีฮะโคพาเมอร์มาที่บูโน่ บูโน่พลิกมาแล้วมาเองบูโน่ยิงไม่ได้ครับผมโอ้โห และก็หมดเวลาครับผม โอ้โหแมนยูชนะปอร์โต้ไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับ เดือดเดือดครับผมแชมป์ที่สองมาแล้ว
Disappointment on one side, but sheer jubilation on the other.
Well, relief and joy, I would say. What a great achievement this is, and so well deserved, as you mentioned. They were excellent tonight. What a good performance that was. The party can certainly start now.
Yes, a party to last throughout the year, I should think.
And that is the next order of business.
เอาครับผมเตรียมตัวรับแชมป์ครับผม
Walk up the ramp towards the Europa League trophy.
Well, you have to say it's a great achievement for the club and all these players.
ไปฮะเตรียมตัวครับผม
For a captain, it's a moment you do not take for granted.
ไปฮะโอ้
The Europa League winners.
เย่ วู้
They put so much into this campaign,
ถ้วยที่สองครับผม
and now they have their reward.
And now they can go and celebrate with their fans. They've been a big part of it, and they deserve to see that cup.
เย้
Well, they've been so loyal throughout this Europa League run, the fans, and now they get a glimpse of the trophy and held aloft with pride.
Well, they made so much noise, didn't they, the crowd here? They've got right behind their team. They've been excellent, as have these players. Just look at the happiness on their faces. Well, they need to take all this in, don't they? These are moments to savour. It's been a great night for everybody involved.
You are looking at the UEFA Europa League winners.
เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับผม part นี้เราก็ได้มาแล้วสองแชมป์นะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้าครับเราก็จะมาปิดพรีเมียร์ลีกกันละกันนะครับผม part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ยังไงก็ก่อนจะจากกันไปครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ